ศึกวอลเลย์บอลหญิงรุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปีชิงแชมป์เอเชียที่จัดขึ้นในปีล่าสุดนั้นได้รับความสนใจจากแฟนลูกยางทั่วภูมิภาคอย่างล้นหลาม โดยเฉพาะแมตช์ที่ทุกคนรอคอยมากที่สุด ทีมชาติไทย ปะทะ ทีมชาติฟิลิปปินส์ ซึ่งถือเป็นเกมสำคัญที่ชี้ชะตาในการเข้าสู่รอบต่อไป การเผชิญหน้าครั้งนี้ไม่ใช่แค่เกมธรรมดา แต่เป็นการวัดศักยภาพของเยาวชนที่ถูกมองว่าเป็นอนาคตของวงการวอลเลย์บอลหญิงในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ บรรยากาศก่อนเริ่มเกมเต็มไปด้วยความคึกคัก เสียงเชียร์ Thailand Fighting ดังสนั่นในสนามที่เต็มไปด้วยแฟนๆทั้งชาวไทยและฟิลิปปินส์ที่เดินทางมาส่งแรงใจให้กับนักตบสาวตัวน้อยของพวกเขา ทั้งสองทีมต่างลงสนามด้วยสีหน้ามุ่งมั่น แม้จะเป็นรุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปีแต่แววตาของนักกีฬาแต่ละคนบ่งบอกถึงความตั้งใจเต็มร้อยที่จะทำผลงานให้ดีที่สุด ทีมชาติไทยนำโดยกัปตันสาวดาวรุ่ง พิมพ์ชนก ศรีสวัสดิ์ มือเซตวัยเพียง สิบห้า ปีที่ได้รับการยกย่องว่ามีวิสัยทัศน์และจังหวะการเซตที่เฉียบคม ข้างๆกันคือ มาริสาอัศวเมธากุล หัวเสาหลักจากโรงเรียนกีฬานครปฐมที่โด่งดังจากการตีหัวเสาแบบเร็วและหนัก ส่วนทีมชาติฟิลิปปินส์เองก็ไม่น้อยหน้า นำโดย มาเรียเฟอร์นันเดส มือเซตดาวรุ่งและ แอนเจลิกาทูอาโซน หัวเสาที่มีพลังและสรีระสูงใหญ่เกินวัย เสียงนกหวีดเริ่มเกมดังขึ้นเซตแรกเริ่มต้นด้วยการต่อสู้ที่สูสี ทีมชาติไทยเปิดเกมด้วยความแม่นยำขององค์การเซตบอลที่รวดเร็วและหลากหลาย ทำให้แนวรับของฟิลิปปินส์ต้องเคลื่อนไหวตลอดเวลา การประสานงานระหว่างมือเซตพิมพ์ชนกและหัวเสามาริสาเป็นจุดแข็งที่เห็นได้ชัด เกมรุกของไทยเดินได้อย่างราบรื่นในช่วงต้น ขึ้นนำไปก่อน สิบถึงห้า อย่างไรก็ตามทีมฟิลิปปินส์ไม่ยอมง่ายๆพวกเธอเริ่มปรับจังหวะการรับบอลแรกและใช้การบุกหนักจากหัวเสาแอนเจลิก้าเข้ากดดันแนวบล็อกของไทย ทำให้คะแนนไล่ขึ้นมาเรื่อยๆจนเท่ากันที่ สิบหกถึงสิบหก บรรยากาศในสนามเริ่มตึงเครียดเสียงกลองเชียร์ดังไม่ขาดสายแต่ทีมไทยยังคงนิ่งพิมพ์ชนกแสดงให้เห็นถึงความเป็นผู้นำ เธอเรียกเวลานอกเพื่อรวบรวมสมาธิของเพื่อนร่วมทีม ก่อนกลับมาปรับแผนเน้นบุกเร็วตรงกลางจาก จิราพรวิไลรัตน์บอลเร็วของไทยเริ่มกลับมามีประสิทธิภาพ และสุดท้ายก็ปิดเซตแรกไปได้ที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบสอง เซตที่สองถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ เกมของทั้งสองทีมเริ่มดุเดือดยิ่งขึ้น การตีโต้กันแต่ละลูกเต็มไปด้วยพลังและความแม่นยำ ฟิลิปปินส์แก้เกมได้ดีขึ้นใช้บอลยาวและลูกทัชบล็อกเพื่อตัดจังหวะของไทยหลายครั้ง ทำให้คะแนนสูสีตลอดช่วงต้นเซตทั้งสองทีมผลัดกันนำผลัดกันตาม แปดถึงแปด สิบสองถึงสิบสอง สิบแปดถึงสิบแปด จนถึงช่วงท้ายที่ความกดดันเริ่มถาโถม ช่วงสำคัญของเซตนี้คือจังหวะที่ฟิลิปปินส์ขึ้นนำ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเอ็ด จากความผิดพลาดในการรับบอลแรกของไทย แต่โค้ชของไทยไม่ยอมแพ้เรียกเวลานอกและสั่งให้เน้นการเสิร์ฟกดดันกลับไปที่มือเซตฝั่งตรงข้าม และนั่นกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ จิราพร เสิร์ฟได้อย่างเฉียบขาดจนฟิลิปปินส์รับพลาดสองลูกติด ทำให้กลับมาเสมอ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสาม จากนั้นมาริสาขึ้นตีหัวเสาอย่างเด็ดขาด ปิดเซตที่สองไปด้วยสกอร์ ยี่สิบหกถึงยี่สิบสี่ ท่ามกลางเสียงเฮลั่นของแฟนบอลไทยทั้งสนาม สองเซตผ่านไปไทยขึ้นนำ สองถึงศูนย์ เกมดูเหมือนจะจบลงอย่างสวยงามแต่ฟิลิปปินส์ไม่ยอมให้เป็นเช่นนั้น พวกเธอกลับมาด้วยความมุ่งมั่นในเซตที่สาม การเล่นเริ่มเข้มข้นมากขึ้นทุกขณะ นักตบสาวจากแดนตากาล็อกใช้พลังของทีมและเสียงเชียร์ที่ดังกระหึ่มในสนามฮึดสู้สุดใจ เปิดเกมด้วยการบุกหนักจากทุกมุมสนาม ไทยเริ่มเจอกับแรงกดดันและทำเสียเองหลายครั้ง แม้ไทยจะพยายามไล่ตามแต่ฟิลิปปินส์กลับเล่นได้อย่างมั่นใจ โดยเฉพาะมือเซตมาเรียที่ควบคุมเกมได้ดีเยี่ยม เธอใช้การโยนหลอกและบอลเร็วเข้าทำให้แนวบล็อกของไทยเริ่มอ่านเกมไม่ออก เกมรุกของฟิลิปปินส์ไหลลื่นขึ้นอย่างเห็นได้ชัด จนสุดท้ายปิดเซตที่สามไปได้ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบ เกมกลับมาสู่ความสูสีอีกครั้งและแฟนๆทั้งสองฝั่งต่างลุกขึ้นยืนส่งเสียงเชียร์ตลอดเวลา แม้ไทยจะยังนำอยู่ สองถึงหนึ่ง เซตแต่โมเมนตัมเริ่มเทไปทางฟิลิปปินส์อย่างเห็นได้ชัด บรรยากาศในสนามราวกับเดือดพล่าน หลังจากเกมสุดมันระหว่างทีมชาติไทยและทีมชาติฟิลิปปินส์จบลง แฟนวอลเลย์บอลทั้งประเทศต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า นี่คือหนึ่งในแมตช์ที่ดีที่สุดของทัวร์นาเมนต์ เพราะทั้งสองทีมต่างแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของเยาวชนที่เกินวัย ทั้งความเร็วความแม่นยำและจิตใจที่แข็งแกร่งการเล่นของพวกเธอเรียกได้ว่าไม่ได้ด้อยไปกว่านักกีฬารุ่นพี่ในทีมชุดใหญ่เลยแม้แต่น้อย ในห้องพักหลังเกมทีมไทยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและรอยยิ้ม แต่ก็ยังมีการพูดคุยกันถึงข้อผิดพลาดเล็กน้อยที่เกิดขึ้นระหว่างการแข่งขัน ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงวินัยและความมุ่งมั่นของเด็กๆรุ่นนี้พิมพ์ชนกกัปตันทีมสาวน้อยกล่าวอย่างถ่อมตัวว่า หนูดีใจมากที่ทีมเราชนะแต่ก็ยังรู้สึกว่ามีหอลายจุดที่ต้องปรับปรุง โดยเฉพาะจังหวะรับเสิร์ฟในเซตที่สาม ฟิลิปปินส์เล่นได้ดีมากหนูอยากขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ไม่ยอมแพ้จนแต้มสุดท้าย คำพูดนั้นทำให้เห็นว่าแม้จะอยู่ในวัยเพียง สิบห้า ปีแต่พิมพ์ชนกก็มีความเป็นผู้นำที่โดดเด่นและเข้าใจบทบาทของตัวเองในทีมเป็นอย่างดี การเป็นมือเซตไม่ใช่แค่คนที่จ่ายบอล แต่ต้องเป็นสมองของทีมและเธอทำหน้าที่นั้นได้อย่างยอดเยี่ยมตลอดทั้งเกม ส่วนมาริสาหัวเสาคนสำคัญของทีมที่วันนี้กลายเป็นฮีโร่ในหลายจังหวะ กล่าวว่าตอนตีลูกสุดท้ายหนูไม่ได้คิดอะไรมากเลย แค่ตั้งใจเล่นตามที่ซ้อมมาพอเห็นบอลลงพื้นเท่านั้นแหละน้ำตาก็ไหลเลยมันคือความรู้สึกที่อธิบายไม่ถูกจริงๆ คำพูดของเธอทำให้แฟนๆที่ฟังอยู่รู้สึกอบอุ่นและภูมิใจไปพร้อมกัน เพราะสิ่งที่เห็นในสนามคือความพยายามที่ต่อเนื่องจากการฝึกซ้อมนับไม่ถ้วน เบื้องหลังความสำเร็จของทีมไทยในรายการนี้ ไม่ได้เกิดจากความสามารถเฉพาะตัวของนักกีฬาเพียงอย่างเดียว แต่เป็นผลลัพธ์จากระบบการพัฒนาเยาวชนที่มีความเข้มข้นและต่อเนื่อง สมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยได้ให้ความสำคัญกับการสร้างฐานรากของนักกีฬาตั้งแต่ระดับโรงเรียนและระดับจังหวัด มีการคัดเลือกนักกีฬาที่มีศักยภาพเข้ามาฝึกฝนในศูนย์พัฒนาเยาวชนของสมาคม ซึ่งมีโค้ชและทีมงานมืออาชีพคอยดูแล หนึ่งในจุดเด่นของทีมชุดนี้คือความเข้าใจในเกมที่เหนือกว่ารุ่นเดียวกันในหลายประเทศ เด็กไทยถูกสอนให้เล่นวอลเลย์บอลอย่างเป็นระบบตั้งแต่พื้นฐาน ไม่ว่าจะเป็นการรับบอลแรกการเคลื่อนที่เข้าหาบอลหรือการสื่อสารในสนามซึ่งทำให้พวกเธอสามารถปรับตัวกับสถานการณ์ได้อย่างรวดเร็วในระหว่างเกม โค้ชทีมไทยเปิดเผยในภายหลังว่า สิ่งที่เราพยายามปลูกฝังเด็กๆ คือเรื่องของวินัยความอดทนและความสามัคคีเพราะทักษะสามารถฝึกได้แต่หัวใจของทีมต้องสร้างจากความเข้าใจและการเคารพกันในสนาม คำพูดนี้สะท้อนถึงแนวคิดที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของวอลเลย์บอลหญิงไทยในทุกระดับ ตั้งแต่ทีมเยาวชนจนถึงทีมชาติชุดใหญ่ ในอีกมุมหนึ่งทีมฟิลิปปินส์เองก็ได้รับคำชื่นชมจากผู้ชมและผู้เชี่ยวชาญหลายคนในเอเชียพวกเธอพัฒนาได้อย่างก้าวกระโดดในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา จากเดิมที่เคยเป็นทีมระดับกลาง ตอนนี้เริ่มขยับเข้าใกล้ทีมชั้นนำของภูมิภาค ทั้งเรื่องพละกำลังรูปแบบการเล่นและจิตใจที่ไม่ยอมแพ้ง่ายๆการสู้กับไทยอย่างสูสีถึงสี่เซตเต็มถือเป็นสัญญาณที่ดีว่าพวกเธอกำลังมาถูกทาง การพบกันของทั้งสองทีมในครั้งนี้จึงถูกยกให้เป็นแมตช์แห่งอนาคตของวอลเลย์บอลเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เพราะเป็นเหมือนภาพสะท้อนของพัฒนาการในระดับเยาวชนที่เติบโตอย่างแข็งแกร่งและเป็นระบบ หากมองให้ลึกลงไปกว่านั้นการแข่งขันลักษณะนี้ยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนอีกนับพันคนที่ฝันอยากจะก้าวเข้าสู่ทีมชาติในอนาคต ในระหว่างที่ทีมไทยกำลังฉลองชัยชนะนั้น กล้องของสถานีโทรทัศน์จับภาพเด็กหญิงคนหนึ่งในอัฒจันทร์ที่ร้องไห้ด้วยความดีใจ เธอสวมเสื้อทีมชาติไทยและถือป้ายเขียนว่า หนูอยากเป็นเหมือนพี่พิมพ์ชนกภาพนั้นกลายเป็นไวรัลในโซเชียลมีเดียทันที และเป็นสัญลักษณ์ที่สื่อถึงพลังของกีฬาในการสร้างแรงบันดาลใจ หลังจากการแข่งขันผ่านไปเพียงไม่กี่ชั่วโมง แฮชแท็กเครื่องหมายสี่เหลี่ยม ยู สิบหก Asian Championship และเครื่องหมายสี่เหลี่ยมทีมชาติไทย ยู สิบหก ก็ขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งในประเทศไทยบนแพลตฟอร์ม X และ TikTok คลิปไฮไลท์จังหวะสุดท้ายที่มาริสาตีบอลปิดแมตช์ถูกแชร์ออกไปนับล้านครั้ง พร้อมข้อความจากแฟนๆที่ชื่นชมในความมุ่งมั่นของทีมเยาวชนชุดนี้ ในสายตาของผู้เชี่ยวชาญกีฬาการที่ทีมไทยสามารถรักษามาตรฐานการเล่นได้ตั้งแต่ระดับเยาวชนเป็นเรื่องที่น่าประทับใจมาก เพราะแสดงให้เห็นถึงความต่อเนื่องของระบบและการพัฒนาแบบยั่งยืน ซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายในวงการกีฬา สิ่งที่ทีมเยาวชนไทยชุดนี้ทำได้ดีคือการเล่นด้วยหัวใจ พวกเขามีเทคนิคมีแผน และมีจิตใจที่แข็งแกร่งทุกอย่างรวมกันจนกลายเป็นพลังของทีม นักวิเคราะห์จากสื่อเอเชียกล่าวไว้ในรายงานหลังเกม เกมนี้อาจจบลงด้วยชัยชนะของทีมชาติไทย แต่สิ่งที่ทั้งสองทีมมอบให้กับแฟนๆ คือความทรงจำที่ประเมินค่าไม่ได้ ความมุ่งมั่นของนักกีฬาวัยเพียง สิบห้าถึงสิบหก ปีเหล่านี้คือสิ่งที่พิสูจน์ให้เห็นว่า อนาคตของวอลเลย์บอลเอเชียอยู่ในมือของพวกเธออย่างแท้จริง หลังจากเกมสุดมันระหว่างทีมชาติไทยและทีมชาติฟิลิปปินส์จบลง แฟนวอลเลย์บอลทั้งประเทศต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า นี่คือหนึ่งในแมตช์ที่ดีที่สุดของทัวร์นาเมนต์ เพราะทั้งสองทีมต่างแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของเยาวชนที่เกินวัย ทั้งความเร็วความแม่นยำและจิตใจที่แข็งแกร่งการเล่นของพวกเธอเรียกได้ว่าไม่ได้ด้อยไปกว่านักกีฬารุ่นพี่ในทีมชุดใหญ่เลยแม้แต่น้อย ในห้องพักหลังเกมทีมไทยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและรอยยิ้ม แต่ก็ยังมีการพูดคุยกันถึงข้อผิดพลาดเล็กน้อยที่เกิดขึ้นระหว่างการแข่งขัน ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงวินัยและความมุ่งมั่นของเด็กๆรุ่นนี้พิมชนกกัปตันทีมสาวน้อยกล่าวอย่างถ่อมตัวว่า หนูดีใจมากที่ทีมเราชนะแต่ก็ยังรู้สึกว่ามีหอลายจุดที่ต้องปรับปรุง โดยเฉพาะจังหวะรับเสิร์ฟในเซตที่สาม ฟิลิปปินส์เล่นได้ดีมากหนูอยากขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ไม่ยอมแพ้จนแต้มสุดท้าย คำพูดนั้นทำให้เห็นว่าแม้จะอยู่ในวัยเพียง สิบห้า ปีแต่พิมชนกก็มีความเป็นผู้นำที่โดดเด่นและเข้าใจบทบาทของตัวเองในทีมเป็นอย่างดี การเป็นมือเซตไม่ใช่แค่คนที่จ่ายบอล แต่ต้องเป็นสมองของทีมและเธอทำหน้าที่นั้นได้อย่างยอดเยี่ยมตลอดทั้งเกม ส่วนมาริสาหัวเสาคนสำคัญของทีมที่วันนี้กลายเป็นฮีโร่ในหลายจังหวะ กล่าวว่าตอนตีลูกสุดท้ายหนูไม่ได้คิดอะไรมากเลยแค่ตั้งใจเล่นตามที่ซ้อมมาพอเห็นบอลลงพื้นเท่านั้นแหละน้ำตาก็ไหลเลยมันคือความรู้สึกที่อธิบายไม่ถูกจริงๆ คำพูดของเธอทำให้แฟนๆที่ฟังอยู่รู้สึกอบอุ่นและภูมิใจไปพร้อมกัน เพราะสิ่งที่เห็นในสนามคือความพยายามที่ต่อเนื่องจากการฝึกซ้อมนับไม่ถ้วน เบื้องหลังความสำเร็จของทีมไทยในรายการนี้ไม่ได้เกิดจากความสามารถเฉพาะตัวของนักกีฬาเพียงอย่างเดียว แต่เป็นผลลัพธ์จากระบบการพัฒนาเยาวชนที่มีความเข้มข้นและต่อเนื่องสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยได้ให้ความสำคัญกับการสร้างฐานรากของนักกีฬาตั้งแต่ระดับโรงเรียนและระดับจังหวัด มีการคัดเลือกนักกีฬาที่มีศักยภาพเข้ามาฝึกฝนในศูนย์พัฒนาเยาวชนของสมาคม ซึ่งมีโค้ชและทีมงานมืออาชีพคอยดูแล หนึ่งในจุดเด่นของทีมชุดนี้คือความเข้าใจในเกมที่เหนือกว่ารุ่นเดียวกันในหลายประเทศ เด็กไทยถูกสอนให้เล่นวอลเลย์บอลอย่างเป็นระบบตั้งแต่พื้นฐาน ไม่ว่าจะเป็นการรับบอลแรกการเคลื่อนที่เข้าหาบอลหรือการสื่อสารในสนามซึ่งทำให้พวกเธอสามารถปรับตัวกับสถานการณ์ได้อย่างรวดเร็วในระหว่างเกม โค้ชทีมไทยเปิดเผยในภายหลังว่าสิ่งที่เราพยายามปลูกฝังเด็กๆคือเรื่องของวินัยความอดทนและความสามัคคีเพราะทักษะสามารถฝึกได้แต่หัวใจของทีมต้องสร้างจากความเข้าใจและการเคารพกันในสนามคำพูดนี้สะท้อนถึงแนวคิดที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของวอลเลย์บอลหญิงไทยในทุกระดับตั้งแต่ทีมเยาวชนจนถึงทีมชาติชุดใหญ่ ในอีกมุมหนึ่งทีมฟิลิปปินส์เองก็ได้รับคำชื่นชมจากผู้ชมและผู้เชี่ยวชาญหลายคนในเอเชีย พวกเธอพัฒนาได้อย่างก้าวกระโดดในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา จากเดิมที่เคยเป็นทีมระดับกลาง ตอนนี้เริ่มขยับเข้าใกล้ทีมชั้นนำของภูมิภาค ทั้งเรื่องพละกำลังรูปแบบการเล่นและจิตใจที่ไม่ยอมแพ้ง่ายๆการสู้กับไทยอย่างสูสีถึงสี่เซตเต็มถือเป็นสัญญาณที่ดีว่าพวกเธอกำลังมาถูกทาง การพบกันของทั้งสองทีมในครั้งนี้จึงถูกยกให้เป็นแมตช์แห่งอนาคตของวอลเลย์บอลเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เพราะเป็นเหมือนภาพสะท้อนของพัฒนาการในระดับเยาวชนที่เติบโตอย่างแข็งแกร่งและเป็นระบบ หากมองให้ลึกลงไปกว่านั้นการแข่งขันลักษณะนี้ยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนอีกนับพันคนที่ฝันอยากจะก้าวเข้าสู่ทีมชาติในอนาคต ในระหว่างที่ทีมไทยกำลังฉลองชัยชนะนั้น กล้องของสถานีโทรทัศน์จับภาพเด็กหญิงคนหนึ่งในอัฒจันทร์ที่ร้องไห้ด้วยความดีใจ เธอสวมเสื้อทีมชาติไทยและถือป้ายเขียนว่า หนูอยากเป็นเหมือนพี่พิมพ์ชนก ภาพนั้นกลายเป็นไวรัลในโซเชียลมีเดียทันที และเป็นสัญลักษณ์ที่สื่อถึงพลังของกีฬาในการสร้างแรงบันดาลใจ หลังจากการแข่งขันผ่านไปเพียงไม่กี่ชั่วโมง แฮชแท็กเครื่องหมายสี่เหลี่ยม ยู สิบหก Asian Championship และเครื่องหมายสี่เหลี่ยมทีมชาติไทย ยู สิบหก ก็ขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งในประเทศไทยบนแพลตฟอร์ม X และ TikTok คลิปไฮไลท์จังหวะสุดท้ายที่มาริสาตีบอลปิดแมตช์ถูกแชร์ออกไปนับล้านครั้ง พร้อมข้อความจากแฟนๆที่ชื่นชมในความมุ่งมั่นของทีมเยาวชนชุดนี้ ในสายตาของผู้เชี่ยวชาญกีฬาการที่ทีมไทยสามารถรักษามาตรฐานการเล่นได้ตั้งแต่ระดับเยาวชนเป็นเรื่องที่น่าประทับใจมาก เพราะแสดงให้เห็นถึงความต่อเนื่องของระบบและการพัฒนาแบบยั่งยืน ซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายในวงการกีฬา สิ่งที่ทีมเยาวชนไทยชุดนี้ทำได้ดีคือการเล่นด้วยหัวใจ พวกเขามีเทคนิคมีแผน และมีจิตใจที่แข็งแกร่งทุกอย่างรวมกันจนกลายเป็นพลังของทีม นักวิเคราะห์จากสื่อเอเชียกล่าวไว้ในรายงานหลังเกม เกมนี้อาจจบลงด้วยชัยชนะของทีมชาติไทย แต่สิ่งที่ทั้งสองทีมมอบให้กับแฟนๆ คือความทรงจำที่ประเมินค่าไม่ได้ ความมุ่งมั่นของนักกีฬาวัยเพียง สิบห้าถึงสิบหก ปีเหล่านี้คือสิ่งที่พิสูจน์ให้เห็นว่า อนาคตของวอลเลย์บอลเอเชียอยู่ในมือของพวกเธอ อย่างแท้จริง หลังจบการแข่งขันที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้น แฟนวอลเลย์บอลทั่วเอเชียต่างพูดถึงแมตช์ระหว่างทีมชาติไทยกับฟิลิปปินส์อย่างไม่ขาดสาย คลิปไฮไลท์หลายช็อตกลายเป็นไวรัลในโซเชียลมีเดีย โดยเฉพาะช่วงท้ายของเซตที่สี่ที่มาริสาขึ้นตีปิดแมตช์อย่างเด็ดขาด ผู้ชมต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า เกมนี้คือจิตวิญญาณของวอลเลย์บอล เพราะมันไม่ได้มีแค่การต่อสู้ทางกายภาพ แต่ยังเป็นการต่อสู้ทางจิตใจที่แท้จริง ผู้สื่อข่าวหลายสำนักรายงานตรงกันว่าทีมไทยชุดนี้มีความสมดุลอย่างมาก ทั้งในแง่ของเทคนิคและจิตวิทยาการเล่น แม้จะเป็นทีมอายุน้อยแต่การสื่อสารในสนามและความเข้าใจในเกมดูเป็นผู้ใหญ่เกินวัย เด็กสาวเหล่านี้ไม่ได้เล่นเพื่อชัยชนะเพียงอย่างเดียว แต่เล่นเพื่อกันแอละกันทุกครั้งที่มีใครพลาดคนอื่นจะรีบเข้าไปตบหลังให้กำลังใจทันที ซึ่งเป็นภาพที่ทำให้แฟนๆทั่วภูมิภาคอบอุ่นใจ ในวันถัดมาสื่อจากญี่ปุ่นเกาหลีใต้และจีนต่างลงบทความวิเคราะห์ถึงพัฒนาการของทีมไทย โดยชี้ว่าระบบการฝึกสอนของไทยมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว คือการผสมผสานความเร็วความแม่นยำและความคล่องตัวเข้าด้วยกันซึ่งแตกต่างจากทีมอื่นในเอเชียที่เน้นพละกำลังเป็นหลัก หลายประเทศเริ่มหันมาศึกษาวิธีการพัฒนาเยาวชนของไทย เพื่อปรับใช้กับทีมของตัวเอง ในขณะเดียวกันสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยได้รับคำชื่นชมอย่างล้นหลามในโลกออนไลน์ แฟนกีฬาและผู้ปกครองจำนวนมากออกมาขอบคุณที่ให้โอกาสเด็กๆรุ่นใหม่ได้มีเวทีแสดงศักยภาพระดับนานาชาติ โพสต์หนึ่งของแฟนคลับเขียนว่า ดูแล้วน้ำตาจะไหลเด็กๆเล่นกันด้วยใจจริงใจจริงขอบคุณที่ทำให้คนไทยทั้งประเทศยิ้มได้อีกครั้ง ข้อความแบบนี้ปรากฏนับพันข้อความภายในไม่กี่ชั่วโมง ในเชิงเทคนิคทีมชาติไทยแสดงให้เห็นถึงการเติบโตที่ชัดเจน โดยเฉพาะในเรื่องของบอลเร็วและการเคลื่อนไหวที่ต่อเนื่องระหว่างเซตบอล การฝึกซ้อมแบบเข้มข้นภายใต้ค่ายเยาวชนระดับประเทศเป็นผลลัพธ์ที่เห็นได้ชัด พิมพ์ชนกมือเซตของทีมได้รับการยกย่องจากผู้สื่อข่าวญี่ปุ่นว่า เป็นหนึ่งในมือเซตที่มีพรสวรรค์ที่สุดในรุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปีของเอเชีย ขณะที่มาริสาเองก็ถูกเปรียบเทียบกับรุ่นพี่อย่างอัจฉราพร คงยศในช่วงเริ่มต้นอาชีพเพราะมีรูปแบบการตีหัวเสาที่คล้ายกันอย่างน่าทึ่ง หลังจบแมตช์ทีมไทยได้พักหนึ่งวันก่อนเตรียมตัวเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ ซึ่งจะต้องพบกับทีมจากเกาหลีใต้ที่มีสรีระสูงใหญ่และพละกำลังเหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัด โค้ชทีมไทยกล่าวกับนักข่าวว่า เกมกับฟิลิปปินส์ทำให้เด็กๆได้เรียนรู้ว่าเวลาอยู่ในสนามจริง ความใจเย็นและสมาธิสำคัญแค่ไหน เราจะนำสิ่งนั้นไปใช้ในรอบต่อไป เราอาจเสียเปรียบเรื่องความสูง แต่เรามีความเร็วและทีมเวิร์กเป็นอาวุธสำคัญ ในขณะเดียวกันทางฝั่งฟิลิปปินส์แม้จะแพ้แต่ก็ได้รับการยอมรับในความทุ่มเท เด็กๆในทีมต่างโพสต์ข้อความในโซเชียลเพื่อขอบคุณแฟนๆและสัญญาว่าจะกลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิมในปีหน้า โค้ชของพวกเธอให้สัมภาษณ์อย่างอบอุ่นว่า เรามาไกลลกว่าที่คิดมากการได้เล่นกับทีมไทยทำให้เรารู้ว่ามาตรฐานสูงสุดของเอเชียอยู่ตรงไหน และเราจะพัฒนาให้ถึงจุดนั้นให้ได้ คำพูดนี้สะท้อนถึงความเคารพและมิตรภาพที่เกิดขึ้นระหว่างสองทีม ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของกีฬาทุกประเภท สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือผลกระทบของเกมนี้ต่อวงการวอลเลย์บอลหญิงในภูมิภาค หลังการแข่งขันมีรายงานว่าโรงเรียนกีฬาหลายแห่งในประเทศไทยมีจำนวนผู้สมัครเข้าเรียนเพิ่มขึ้นกว่าปกติถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในเวลาไม่ถึงสัปดาห์เด็กๆจำนวนมากบอกว่าได้รับแรงบันดาลใจจากการดูแมตช์นี้ และอยากฝึกฝนเพื่อก้าวไปถึงจุดเดียวกันกับพิมพ์ชนกและเพื่อนร่วมทีม สื่อจากต่างประเทศถึงกับเรียกทีมไทยชุดนี้ว่า Golden Generation of Thai Volleyball หรือยุคทองแห่งลูกยางเยาวชนไทย เพราะเชื่อว่าหากเด็กชุดนี้ได้รับการต่อยอดและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง อีกไม่กี่ปีข้างหน้าพวกเธออาจจะเป็นกำลังหลักของทีมชาติชุดใหญ่ได้อย่างแน่นอน หลายคนในวงการกีฬาเริ่มมองเห็นภาพอนาคตของวอลเลย์บอลหญิงไทยที่ยังคงยืนอยู่แถวหน้าของเอเชียได้อย่างมั่นคง ในแง่ของแฟนคลับเกมนี้ยังสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นระหว่างไทยและฟิลิปปินส์มากขึ้น แฟนๆทั้งสองประเทศต่างส่งข้อความให้กำลังใจกันบนโลกออนไลน์ มีภาพของนักกีฬาทั้งสองทีมยืนถ่ายรูปด้วยกันหลังจบเกม ยิ้มแย้มและแลกเสื้อกันอย่างเป็นกันเอง ภาพเหล่านั้นกลายเป็นสัญลักษณ์ของน้ำใจนักกีฬาที่แท้จริง แม้จะเป็นการแข่งขันรุ่นเยาวชนแต่เกมนี้ได้แสดงให้เห็นถึงศักยภาพของวงการวอลเลย์บอลหญิงในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างเต็มรูปแบบ ทั้งในเรื่องของมาตรฐานการฝึกซ้อม การวางระบบและจิตวิญญาณของนักกีฬาการที่ทีมชาติไทยสามารถรักษาระดับความแข็งแกร่งได้ตั้งแต่รุ่นเล็กจนถึงทีมชาติชุดใหญ่ ถือเป็นตัวอย่างขององค์การพัฒนาที่ยั่งยืนที่หลายประเทศเริ่มให้ความสนใจศึกษา เมื่อเสียงสุดท้ายของแมตช์นี้ดังขึ้น มันไม่ได้หมายถึงจุดสิ้นสุดของเกม หากแต่เป็นการเริ่มต้นของยุคใหม่แห่งความหวังในวงการลูกยางไทย เด็กๆรุ่นนี้ไม่ได้แค่คว้าชัยในสนาม แต่ยังคว้าหัวใจของคนทั้งประเทศ พวกเธอพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าความฝันที่ผสมกับความพยายามและวินัย สามารถสร้างปาฏิหาริย์ได้จริงในโลกของกีฬา และในค่ำคืนนั้นภาพสุดท้ายที่ถูกบันทึกไว้คือเด็กสาวทีมชาติไทยทั้งทีมยืนโบกมือให้แฟนๆพร้อมรอยยิ้มกว้างบนใบหน้าเสียงตะโกน Thailand Fighting ยังคงดังก้องในอัฒจันทร์แม้ไฟในสนามจะเริ่มดับลงแต่ความทรงจำของเกมนั้นยังคงสว่างไสวในใจของผู้ชมทุกคน ไม่มีใครลืมได้ว่าพวกเธอคือนักตบสาววัย สิบหก ที่ต่อสู้ด้วยหัวใจของนักสู้ระดับชาติอย่างแท้จริง